และเราจะไปเริ่มกันที่นโยบายประชานิยมนะคะที่จะเริ่มปฏิบัติจริงในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องของการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ สามร้อย บาท มีความเห็นออกมาจากนักวิชาการนะคะคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เตือนไปยังรัฐบาลใหม่ว่านโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ สามร้อย บาท และรวมถึงการปรับเงินเดือนข้าราชการที่สำเร็จระดับปริญญาตรีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นไปได้ยากนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงงานขั้นต่ำ สามร้อย บาทนั้นต้องผ่านคณะกรรมการไตรภาคีก่อนค่ะ รองศาสตราจารย์ ดรแลดิลกวิทยรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาแรงงานและการจัดการคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ในทางปฏิบัติเนี่ย มันคงจะยากเพราะว่า รู้กันก็คือว่าค่าจ้างขั้นต่ำกำหนดโดยคณะกรรมการ
ได้แสดงความเห็นกรณีทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย วางกรอบนโยบายเศรษฐกิจเร่งด่วนในเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ สามร้อย บาท โดยเริ่มได้ประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และการปรับเงินเดือนผู้จบปริญญาตรีใหม่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เริ่มมีผลประมาณเดือนตุลาคมนี้ว่ายังมองไม่เห็นความเป็นไปได้ในการปรับค่าจ้างขั้นต่ำอัตราดังกล่าวตามระยะเวลาที่ตั้งไว้
ขณะเดียวกันค่ะก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากันทุกจังหวัดเนื่องจากการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำนั้นก็ต้องผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการไตรภาคีซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าจะไม่มีการยินยอมให้ใช้อัตราดังกล่าวเนื่องจากว่าส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ให้มีต้นทุนสูงขึ้นแต่หากรัฐบาลยกเลิกระบบไตรภาคีและแก้ไขกฎหมายให้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามากำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำรัฐบาลก็สามารถทำได้ตามต้องการแต่ว่าคาดว่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีค่ะ อย่างไรก็ตามการล้มระบบไตรภาคีนั้นก็มีข้อเสียคือรัฐบาลจะไม่มีระบบกลั่นกรองข้อมูลในการปรับขึ้นค่าจ้างให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงและหากมีการร้องเรียนหรือปัญหาในเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมาอีกรัฐบาลจำเป็นต้องเป็นผู้รับหน้าในการรับผิดชอบปัญหาแรงงานเองโดยตรงค่ะ
นะซึ่งกรณีนี้ผมคิดว่าไม่มีนายจ้างที่ไหนยอมรับได้ มันก็จะทำให้การกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำโดยคณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยยังไงก็ไม่สามร้อยบาท ทีนี้ถ้าจะทำให้ได้จริงๆเนี่ย คุณก็อาจจะต้องไปล้มระบบไตรภาคี โดยที่ให้รัฐมนตรี แรงงาน หรือว่านายกรัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เป็นผู้ประกาศเสียเอง แต่การที่จะทำอย่างนั้นได้เนี่ย คุณต้องไปแก้กฎหมาย ทีนี้การใช้เวลาแก้กฎหมายเนี่ย มันอาจจะไม่สั้นนักอาจจะต้องเป็นปี
ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาแรงงานคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังได้กล่าวถึงการปรับขึ้นเงินเดือนบัณฑิตจบใหม่ที่มีอัตราขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกันในทางปฏิบัติเนื่องจากว่าไม่มีกฎหมายไปบังคับใช้อย่างชัดเจนส่งผลให้ภาคเอกชนค่ะอาจไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐและอาจส่งผลเสียให้มีการปรับลดคนงานตามมา เพราะข้อเท็จจริงแล้วการปรับค่าจ้างขั้นต่ำก็ควรเป็นไปตามภาวะความต้องการแรงงานที่ปัจจุบันยังไม่มีความรุนแรงถึงขั้นต้องปรับเงินเดือนขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ ถึงแม้ภาครัฐจะมีการเข้ามาชดเชยหรือลดภาษีให้กับนายจ้างก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ตามความเป็นจริง โดยภาครัฐมีแนวทางเดียวคือการส่งเสริมการลงทุนอย่างมหาศาลจนก่อให้เกิดการแข่งขัน และมีความต้องการแรงงานที่เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงมองว่าภาครัฐกำลังตกที่นั่งลำบาก เนื่องจากไม่สามารถทำตามนโยบายที่ให้สัญญาไว้ได้ ในขณะที่ผู้ใช้แรงงานต่างคาดหวังให้เกิดผลตามนโยบายในทันที
เพราะว่าเอาเข้าจริงๆก็ไม่มีอำนาจบังคับใดๆทั้งสิ้นในทางกฎหมาย ใช่ไหม หรือว่าคุณจะใช้วิธีแบบประกันราคาข้าว คือรัฐบาลรับ คนที่จบเป็นบัณฑิตทุกคนเนี่ย ให้เป็นข้าราชการหมดเลยได้หมื่นห้าหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเอกชนต้องการใช้คนที่จบปริญญาตรีเนี่ย ก็ต้องแข่งกับรัฐบาลด้วยการจ่ายหมื่นห้าเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นใช้ได้ แต่ว่ามันมีปัญหาว่ารัฐบาลจะรับคนที่จบปริญญาตรีทั้งหมด ในปีนี้ไว้เป็นข้าราชการหรือว่าเป็นพนักงานของรัฐ ทำได้ไหม เอาเงินที่ไหนมาทำ ถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิดเป็นจริงได้ยังไงอะนะฮะ
ทั้งนี้นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณเลขาธิการพรรคเพื่อไทยในฐานะทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยและอดีตปลัดกระทรวงแรงงานได้กล่าวถึงนโยบายการปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำวันละสามร้อยบาทโดยยืนยันว่าจะให้เท่ากันทุกจังหวัดซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของลูกจ้างที่เรียกร้องค่าจ้างขั้นต่ำวันละสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบาทโดยคาดว่าค่าจ้างขั้นต่ำจะเริ่มได้ประมาณเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อทำความเข้าใจกับภาคเอกชนแล้ว รวมถึงจะหานโยบายสนับสนุนให้เอกชนมีกำลังใจในการขึ้นค่าจ้าง เช่นการลดภาษีนิติบุคคล หาตลาดสินค้าส่งออกให้ นอกจากนี้จะยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงานและยุทธศาสตร์การผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูง ให้สอดรับกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศปี สองพันยี่สิบ อย่างไรก็ตามยืนยันว่าจะไม่มีการรื้อระบบไตรภาคีค่าจ้าง เพราะถือเป็นระบบที่ดีอยู่แล้ว ส่วนการปรับฐานเงินเดือนข้าราชการและรัฐวิสาหกิจให้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น คาดว่าจะเริ่มได้เดือนตุลาคมปีนี้ค่ะ